เพื่อนเคยคิดว่าแค่นั่งหายใจ มันจะพาเราเข้าใจเรื่องทุกข์ได้ยังไง แต่พระพุทธเจ้ากลับเริ่มต้นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยอานาปานสติ หรือการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ลองสังเกตดูสิ เวลาที่เพื่อนเศร้า เครียด โกรธ หรือสับสน ลมหายใจจะเปลี่ยนไปทันที สั้นลง ตื้นขึ้น หรือหายใจไม่เป็นจังหวะ แต่เมื่อเรารู้ทันมัน เมื่อเรากลับมารู้ลมหายใจอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากใคร แต่มันเกิดจากที่ใจเราไม่อยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นเหตุแห่งทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม อานาปานสติคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราค่อยๆเห็น ว่าแท้จริงแล้ว ทุกข์เกิดจากความยึดในความคิด และความคิดเหล่านั้นมันมาและไปตลอดเวลา หลวงปู่ดูลเคยสอนว่า จิตที่หลงคิดคือสมุทัย จิตที่รู้ทันความคิดคือมรรค แค่เพื่อนกลับมารู้อยู่กับลมหายใจ โดยไม่เข้าไปเป็นกับความคิดใด ใจเราจะเริ่มรู้ทัน และค่อยๆวางความทุกข์ลงอย่างเบาๆ อานาปานสติจึงไม่ใช่แค่การหายใจให้สงบ แต่คือการเรียนรู้ว่า ความทุกข์ไม่มีราก ถ้าเราไม่ยึดมันไว้ แล้วเพื่อนล่ะ เคยรู้สึกไหม ว่าแค่เราหยุดคิด แล้วอยู่กับลมหายใจ ความทุกข์บางอย่าง มันก็เบาลงโดยไม่ต้องแก้ คอมเมนต์แชร์ไว้นะ เพราะเรื่องของเพื่อนอาจช่วยให้ใครบางคน วางความทุกข์ลงได้เหมือนกัน อานาปานสติเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้เลยนะครับ ไม่มีข้อจำกัด เพียงตั้งใจแล้วกลับมารู้กับลมหายใจ ที่เป็นหัวใจของสติปัฏฐานสี่